โยนลูกบอลอะไรไม่รู้เข้ากองไฟแล้วทำไมแล้วยังไงต่อเฮ้ยลูกบอลอะไรไม่รู้อะครับทุกคนแต่มันสามารถดับไฟได้จริงเหรอครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองทดลองกันเลยนะครับทุกคนคำคมโดนใจวันนี้ขอเสนอคำว่าจะฝนตกหรือฟ้าร้องก็ไม่น่ากลัวเท่าน้องไม่คิดถึง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ซื้อหนังสือพิมพ์ไก่ลูกบอลนะเหมือนในคลิปนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมจะจุดไฟที่หนังสือพิมพ์แล้วก็ลูกเนี้ยไปโยนใส่นะครับทุกคนแล้วเราจะดูกันนะว่าบอลนี้มันสามารถดับไฟได้จริงไหมไปครับทุกคนเราไปจุดไฟกันก่อนเลย เออแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนน้องๆหนูๆเนี่ยห้ามทำตามนะครับทุกคน นี่นี่เดี๋ยวจะมาแกะดูไอ้ลูกบอลนี้นะทุกคน ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยสามสองหนึ่ง เฮ้ยเตรียมวิ่งนะ ทำไมมันเงียบวะ โอ้โหไฟยิ่งลุกหนัก